เท้งแถลงข่าวอะไรจ๊ะ แถลงข่าวอะไรอ่ะ คือต้องบอกว่า ปัญหาเรื่องชายแดนอ่ะมันต้องจัดการให้สิ้นซากสักทีมันจะได้จบจบไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นเห็บหมัดที่มันสร้างความน่ารำคาญให้กับบ้านเรานึกออกปะแต่การที่เท้งอ่ะไปแถลงข่าวออกแบบนั้นว่า มันจะทำให้ บาบาอะไรของเธออ่ะเข้าใจอยู่เข้าใจว่า พรรคเข้าใจว่าประชาชนเนี่ย ของเท้งเนี่ย คือต้องการที่จะว่าอยากให้ประชาคมโลกมองถึงสันติวิธีใช่ไหมล่ะ แต่เข้าใจไหมคะว่าประชาชนคนไทยตอนนี้ต้องการความเด็ดขาดเพราะว่ามันรำคาญเห็บหมัด มันมานานแล้วไงรำคาญมากเข้าใจป่ะลิ้นไหลเห็บหมัดในชายแดนเนี่ย เราควรจะจัดการให้สิ้นซากก็คือเอาแบบไปฉีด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 ขยี้ขยี้ขยี้ซะ และการที่เท้งออกมาแถลงการอะไรแบบนั้นน่ะ คือ เดซี่มองว่า มันจะเสียคะแนนหรือเปล่าอ่ะ เข้าใจไหมคะเท้ง มันจะเสียคะแนนไหมอ่ะ คือต้องบอกว่าเลือกตั้ง ครั้งหน้าเนี่ย ประชาชนเนี่ย เท้งเนี่ยส้มเนี่ย คือโอกาสที่จะได้มันก็สูงมากนึกออกป่ะ แต่ก็ไม่ควรมาแถลงอะไรแบบนี้ในสภาวะจิตใจที่คนไทยทั้งประเทศอยากจะปราบเห็บหมัดอ่ะเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ